ให้จดจำก็คือโจทก์มาไหมจำเลยมาไหมมีใครมาอีกมันจะมีผู้สวมสิทธิ์แทนโจทก์หรือผู้มีส่วนได้เสียในคดีเพราะไม่บางทีไม่จำเป็นว่าโจทก์จะต้องเป็นเจ้าของหนี้มูลหนี้เสมอให้รู้ไว้เลยว่ามีคนทิ้งแน่นอน ขายเองครับ เดี๋ยวจะสอนขายเองครับ แต่ถ้าคุณไม่ renovate ก็จะขายยากถูกไหมการที่คุณไป renovate เนี่ยทำอะไรทาสีบ้านเก่าก็ต้องทาสี